สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมวัตถุมงคลที่ แท้และก็ทันพ่อท่านนัดนะฮะ พระมหามงคลนะฮะวัดกงหราเก่าหรือว่า วัดเขาวงนะฮะจังหวัดพัทลุงนะฮะ พระก็มีอยู่เนี่ยฮะเป็นตะกรุดที่มีจีวรของท่านนะครับแล้วก็มีลูกอมที่ศิษย์ท่านเสกไว้ก็น่าจะสร้างประมาณสัก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เม็ดนะครับแล้วก็มาแจกในงานฌาปนกิจของท่านฮะ เมื่อประมาณสักปี หก หกสองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหก หกหนึ่งนะฮะคิดว่านะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ อันนี้เป็นปิดตารุ่นแรกของท่านนะฮะที่สร้างจำนวนน้อยแล้วก็ท่านเสกเองสองชั่วโมงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูปิดตาที่เป็นของ พ่อท่านนัดนะฮะ ตาหลวงนัดหรือว่าพระมหามงคลเนี่ยนะครับ พระก็มีแบบสองแบบนะครับปิดตาเนี่ยก็มีทั้งแบบที่เป็นสร้างแค่ร้อยองค์นะครับที่ต่อโค้ดนะฮะสามโค้ดด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเลขหนึ่งอยู่ตรงสะดือนะครับ กับแบบที่สร้างทั้งหมดอ่า แปดร้อยองค์นะครับเป็นโค้ดเดียวด้านหลังนะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวลองดูไปทีละองค์แล้วกันนะครับวันนี้จะพูดถึงเฉพาะแค่ปิดตาก่อนแล้วกันนะครับเวลาจะได้ไม่ มากไปนะครับ ท่าน เสกเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก่อนท่านจะละสังขารประมาณสักสองปีกว่าๆนะครับ เลิกในการเสกตอนนั้นก็ สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า น.ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า น.นะครับ ทุกคนที่เข้าร่วมพิธีในตอนนั้นเนี่ยจะต้องนั่งสมาธิไปด้วยนะครับ แล้วก็มีแจกทานอยู่หนึ่งร้อยองค์นะครับก็จะเป็น องค์นี้นะครับที่เป็นแบบ ปิดตาสามโค้ดนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะตอกเลขหนึ่งนะครับ ไม่ทราบจะเห็นไหมนะครับเพื่อนๆด้านหลังก็จะมีสามโค้ดแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะมีสามโค้ดนะหนึ่งสองสามนะครับ สร้างร้อยองค์นะครับส่วน ที่เป็นแบบเดียวกันแต่ว่า เนี่ยนะฮะ อันนี้เนี่ยจะสร้างแปดร้อยนะครับแล้วก็จะมีเนื้อผงรักลงดำอีกห้าร้อยองค์นะฮะทั้งหมดก็ หนึ่งพันสี่ร้อย องค์เองนะครับแท้ทันท่านทั้งหมดนะครับท่านเสกเองเสกเดี่ยวในอุโบสถวัดเขาวงเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดขององค์พระดีกว่านะครับ อ่ะนี่นะครับ นี่อันนี้องค์นี้เป็น สามโค้ดนะครับด้านหน้าก็จะเป็นปิดตามหาลาภแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ที่สะดือนะครับตรงนี้นะจะตอกเลขหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นเลขหนึ่งนะ ผมลองกล้องให้ดู เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะเป็นเลขหนึ่งนะเพื่อนนะ มือก็สวยงามนะ ส่วนด้านหลังนะครับ ที่แจกร้อยองค์แจกทานเนี่ยนะครับก็จะเป็นสามโค้ดแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ โค้ดก็ ประมาณนี้นะเพื่อนนะเห็นไหมมีเส้นลายมุ้งละเอียดละเอียดอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่นะอันนี้ชัดเลย เป็นเส้นเส้นเส้นไขว้ไขว้วิ่งวิ่งอยู่นะครับ เนี่ยนะฮะ นี่นะ โค้ดก็จะคมๆแล้วก็เป็นการตอกลงไปนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะพิเศษที่สุดนะครับก็คือมีสามโค้ดนะครับ แบบนี้นะ หนึ่งสองสามแล้วก็ ตอกเลขหนึ่งอยู่ด้านหลังนะครับไอ้ด้านสะดือนะครับผู้ผิดเนี่ยนะครับ มาดูด้านข้างสักนิดนะครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็นหูเห็นชัดแบบนี้นะครับ นี่นะโอเค นะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอันนี้นะครับด้านข้างก็ประมาณนี้นะเพื่อน อ่านี่นะครับ ส่วนใต้ฐานก็ เนี่ยนะฮะประมาณนี้นะ โอเคเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบกับองค์ที่เป็นโค้ดเดียวกันนะครับเพื่อน อ่าเนี่ย พิมพ์เดียวกันนะครับแต่อันเนี้ยแปดร้อยองค์นะครับ สร้างตอกโค้ดเดียวนะครับเดี๋ยวลองมาดูในรายละเอียดนะครับ ซูมกันเลยนะครับ นี่นะครับ สะดือจะ เห็นไหมฮะ ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เหมือนไม่มีเลขหนึ่งนะเท่าที่ผมสังเกตนะครับ นี่นะ ก็จะมีคราบไข่ ค่อนข้างขึ้นแล้วนะผ่านมาสัก ปีนี้หกหกใช่ไหมครับสร้างห้าเก้าประมาณเจ็ดปีที่แล้วเนาะครับผม อ่านี่ด้านหลังนะครับ เนี่ยฮะด้านหลังจะมีแค่โค้ดเดียวแล้วก็มีเลขหนึ่งตอกอยู่นะครับเพราะเป็นรุ่นแรกนะครับ โอเคนี่นะฮะชัดไหมฮะ เนี่ยนะครับ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนนะ เนี่ยนะครับ มีเลขหนึ่งนะตรงนี้นะครับ อ่านี่นะแล้วก็มีโค้ดหนึ่งโค้ดนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวลองซูมดูนะ จะเห็นชัดไหมนะครับ เนี่ยนะฮะเป็นม้วนเป็นเลขหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ โค้ดเป็นการตอกนะครับคมๆลงไปเลยนะฮะเห็นไหมมีสันขอบของการตอกนะครับ ผิวเหรียญด้านหลังก็มีเป็นเส้นเส้นเส้นนิดๆหน่อยๆนะครับลองส่องดูนะ นี่ นี่นะครับ วันนี้ก็น่าจะสักประมาณนี้ก่อนนะเพื่อนเป็นการแบบ ดูเบื้องต้นนะครับ อ่าในด้านข้างก็ประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับจะแตกต่างกันนะ เดี๋ยวดูด้านหลังไปเลยนะครับ เนี่ยนะฮะโค้ดเดียวกับสองโค้ดนะโอเค อ่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรื่องวัตถุมงคลพวกอ่า เม็ดลูกอมอะไรพวกนี้นะครับกับอ่า ตะกรุดเดี๋ยวลองมาทำในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้ไม่ ยาวเกินไปโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนกับปิดตารุ่นแรกของนะ ตาหลวงนัดนะฮะ พระมหามงคลวัดเขาวงวัดกงหราเก่าอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะฮะปีสองห้าห้าเก้านะครับเสกเดี่ยวที่อุโบสถของท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ